นายชัยวัฒน์ เลาวเลิศ รหัสหนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์แปดสองสี่เก้าครับ วันนี้จะมา present เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางการตลาดครับ จะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนคือภายใน ภายในจะควบคุมได้ครับ แล้วก็ <coughs> จะมันจะมีเครื่องหมายการช่วยช่วยวิเคราะห์ครับ คือ สี่ พี ครับ ก็ประกอบไปด้วย Product Price Place Promotion ครับ อ่าส่วน Product ก็คือจะผลิตจะผลิตอะไร เสร็จ Price ก็คือราคา Place ก็คือช่องทางการขายสินค้า ส่วน Promotion ก็คือการประชาสัมพันธ์ เสร็จส่วน ส่วนภายส่วนภายภายนอกก็จะแยกออกเป็นหลาย ๆ หมวดก็คือทางควบมันจะเป็นควบคุมไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเกี่ยวกับศาสนา ศาสนา ศาสนาก็คือแบบประเทศมุสลิมก็เขาจะไม่นิยมทานหมูกัน และถ้าประเทศไทยเราจะแบบนำสินค้าที่เป็นหมูเข้าไปเขาก็จะไม่ค่อยนิยมกัน แล้วก็กฎหมาย กฎหมายก็คือ รัฐบาลจะให้เวลากำหนดช่วงเวลาการจำหน่าย เช่นแบบเหล้าสุรา การเปิดแบบสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนครับ แล้วก็วัฒนธรรมก็คือแบบจะแบบวัฒนธรรม วัฒนธรรมก็จะแบบมีประเทศใต้ก็จะแบบแบบภาคใต้ก็จะแบบมีการปฏิบัติตัวที่แบบรวดเร็ว แต่ภาคเหนือจะเป็นการปฏิบัติตัวที่ช้ากว่าภาคใต้มากครับ ขอจบการเสนอ